พี่เอทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หืม โหยนัดพี่กำลังหาข้อมูลตรวจมะเร็งเต้านมอยู่อะนะ พี่อยากไปตรวจแล้วเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วใช่ไหม
อืม
อีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยพี่นึกไม่ออกเลยว่าจะไปตรวจที่ไหนดีเขาบอกว่าต้องตรวจกับเครื่องเครื่องอะไรนะแมมแมมแมมอะไรสักอย่างนะ
ดิจิตอลแมมโมแกรมพี่
โอ้ยนัดรู้ด้วยเหรอ
อืมพี่เอ
อืม
คนเราก็ต้องมีความรู้รอบตัวติดตัวไว้บ้างแหละ
จ้ะ
เออนี่พี่เอไปตรวจดิจิตอลแมมโมแกรมที่โรงพยาบาล Rajthanee ใกล้ๆนี้ก็ได้ เห็นรีวิวเขาบอกว่าดีมากเลยนะ
อืม
บริการดีมีคุณหมอพยาบาลเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด รู้สึกปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านเลยครับ อืมพี่
ใช่ค่ะพี่เอ
โอ้ย
มายังไงเนี่ยตกใจหมดเลย
แอมโก มาจากไหนเนี่ย
เฮ้
แอมโกอะไรเนี่ย
ถูกของพี่นันนะคะพี่เอเพราะว่าโรงพยาบาล
อืม
Rajthanee เนี่ยเขามีแพ็กเกจตรวจมะเร็งด้วยดิจิตอลแมมโมแกรม
อืม
รวมราคาทั้งค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ
เออน่าสนใจนะพี่ต้องติดต่อแล้วใช่ไหมเออแล้วว่าแต่พี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างอะแอมโก
อืม ง่ายมากเลยค่ะพี่เอพี่เอเนี่ยแค่ไปติดต่อที่ศูนย์เอ็กซเรย์และรังสีวินิจฉัยที่อาคาร
อืม
เอ ชั้นหนึ่งหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม ห้า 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 ต่อด้วย หนึ่งสองหก หรือ หนึ่งสองแปด ก็ได้เหมือนกันค่ะ
โหนี่บอกกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอแถมแวบไปแวบมาได้เหมือนกำลังฝันอยู่เลยอะ หรือเรากำลังฝันอยู่เนี่ย พี่เออ ไปไหนอะ เฮ้ย ฝันนี่นา
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน